การกีฬาแห่งประเทศไทยปลื้มเลยนะคะที่ประชากรมวยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะปีนี้ค่ะยอดลงทะเบียนพุ่งถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนค่ะ นางโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยนะคะได้เปิดเผยว่าตอนนี้รัฐบาลให้ความสำคัญกับมวยไทยค่ะดังนั้นการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยงานที่ส่งเสริมสนับสนุนมวยไทยจึงได้จัดสรรงบประมาณเพื่อดูแลประชากรมวยไทยตามพรบกีฬามวยเจ็ดประเภทนั่นก็คือนักมวยผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินผู้จัดการนักมวยหัวหน้าค่ายมวยนายสนามมวยและผู้จัดการแข่งขันตลอดจนเพิ่มประชากรมวยให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ซึ่งจากการดูแลอย่างต่อเนื่องปรากฏว่าปีนี้เป็นที่น่าพอใจมากๆมีผู้มาลงทะเบียนเพิ่มมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนเพราะคำว่ามวยได้ขยายจากการแข่งขันการต่อสู้ป้องกันตัวตอนนี้นะคะมวยไทยค่ะเป็นไลฟ์สไตล์ด้วยทุกคนทุกเพศทุกวัยมีมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่มาสนใจออกกำลังกายมาร่วมแคมป์มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ที่เราไปโปรโมทเผยแพร่เก้าชาติทั่วโลกนะคะแล้วก็ยังเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของไทยมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้นอกจากจะสนใจมาเรียนมวยไทยแล้วนะคะก็อยากจะมาเรียนมวยไทยที่ชาติต้นตำรับที่ประเทศไทยด้วยจากสถิติปีที่ผ่านมาค่ะการกีฬาแห่งประเทศไทยหวังไว้ว่าอยากจะได้ประมาณ สองพัน ล้านบาทนะคะจากการแข่งขันมวยไทยจากการส่งเสริมมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์แต่ตัวเลขจริงค่ะมีการเก็บรวบรวมสูงถึง แปดพัน กว่าล้านบาทค่ะ
ประชากรมวยครบทุก ครบทุก ครบทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นนักมวยจริงๆ หรือแม้ประชากรมวยในที่ในที่ของพี่คือประชากรมวยคือคนที่สนใจมาเรียนรู้มวยไทย อาจจะไม่ได้เป็นนักมวยก็ได้ มาเรียนเพื่อป้องกันตัว มาเรียนเพื่อฉันรู้ว่ามวยไทยจริงๆ หมัดเท้าเข่าศอกอย่างไร ถูกต้องอย่างไร เพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ หลักแสนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทหารในค่ายทหาร หรือแม้กระทั่ง น้องๆนักเรียน เพราะว่าเราเซ็นเซ็น เอ็ม โอ ยู กับสพท เก้าสิบเอ็ด โรงเรียนทั่วประเทศนะคะ จะมีครูมวยสอนมวยในโรงเรียน เก้าสิบเอ็ด โรงเรียน ในเรือนจำซึ่ง เขาเรียกว่าอะไร น่ายินดีนะคะที่ ผู้ผู้ที่อยู่ในเรือนจำ ยี่สิบสอง เรือนจำได้เรียนมวย แล้วก็มีครูมวยที่มีความรู้ความสามารถที่ผ่านผ่านมีบัตรแบนเป็นบัตรเป็นครูมวยจริงๆ ยี่สิบสอง หน่วยนะคะ ยี่สิบสอง แห่ง แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีค่ายมวยต่างๆที่เพิ่มขึ้น ค่ายมวยมาตรฐานที่บอกว่าปีนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ค่าย และนอกจากนี้ยังมีค่ายมวยในต่างประเทศที่เราไปมอบป้ายที่ ที่องค์ประกอบเขาครบอีกปีนี้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าแห่งด้วยนะคะ เก้า ประเทศที่เราไปดูมา
ทางด้านวงการมวยไทยในประเทศตลอดปีนี้นะคะ ค่ายมวยไทยทุกระดับได้มาตรฐานรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย มีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ค่ายค่ะ ประชากรมวยเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน และกกท.ได้จ่ายค่าดูแลตอบแทนนะคะ ให้กับบรรดาครูมวยเป็นรายเดือน หรือว่าเปิดคอร์สสอนชั่วโมงละ สามร้อย บาทด้วย เพื่อเป็นการกระตุ้นยกระดับการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับบุคลากรอีกหนึ่งช่องทางค่ะส่วนแผนในปีหน้ากกท.ก็พร้อมที่จะต่อยอดมวยไทยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ โดยมาเน้นหนักเลยคือในประเทศมากขึ้นกับการทำกิจกรรมสร้างความตื่นตัวในพื้นที่ สามสิบ จังหวัดทั่วประเทศค่ะ